สวัสดีนะครับ วันนี้นะครับเราก็จะมาเก็บเมล็ด Mammillaria hahniana superba นะครับ ซึ่งปกติจะไม่ค่อยถ่ายนะครับ เพราะว่ามันไม่ค่อยมีให้เก็บแต่รอบนี้นะครับ มันมีค่อนข้างที่จะแบบจำนวนหนึ่งก็เลยมาเก็บให้ดูนะครับ ว่าวิธีสังเกตวิธีเก็บนะครับเป็นยังไงนะครับ ก็คือพวกแมมส่วนใหญ่เนี่ยเวลาเมล็ดมันสุกเนี่ยมันจะโผล่เลยขนเลยหนามของเขาออกมาแบบนี้ครับ แล้วก็สามารถเก็บได้เลยนะครับ อันนี้ฝักหนึ่งนะครับ มันอาจจะมีเมล็ดไม่เยอะนะครับ เพราะว่าต้นมันค่อนข้างเล็ก แล้วก็ เมล็ดด้านในนะครับ มันก็มีไม่ถึง10เมล็ด เดี๋ยวจะลองแกะให้ดูนะครับว่า มันมีกี่เมล็ดนะครับ ในฝักนะ นี่อันนี้ นี่นะครับ อันนี้มี3เมล็ดเองอ่ะ <laughs> ฝักหนึ่งได้นิดเดียวเองอ่ะ งกมากเลย เนาะ ก็เดี๋ยวจะมาดูกันอีกทีหนึ่งนะครับ ว่าจะได้กี่เมล็ดน่าแต่เท่าที่ให้เดาๆนะ น่าจะได้ประมาณ เป็นพันอยู่ครับ น่าจะประมาณ 1,000 ถึง 2,000 เห็นเล็กๆพริกขี้หนูอย่างนี้นะครับ เวลารวมกันก็น่าจะได้ประมาณเกือบ 2,000 เมล็ดนะครับ ปีนี้ก็ขายไม่เยอะนะครับ ว่าจะขาย ไม่เกิน 100 ชุดนะ ที่เหลือว่าจะไว้เพาะเองนะครับ ไว้เป็นไม้เมล็ดรุ่นต่อไปนะครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้ขายไปเยอะมาก ขายไม้เมล็ดไปเยอะมาก ขายกินไปจะหมดแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นต้องขยันทำเองเพิ่มด้วยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นอีกต้นหนึ่งนะครับ อันนี้ฟูเลยเริ่มเป็นกอละ เนี่ยครับ อย่างนี้ก็คือสุกแล้วเนาะ ฝักมันเลยขนมาแล้ว บางอันมันจะเป็นฝักสีขาว ฝักสีชมพู อย่างนี้มันคือไม่ต้องไปสนใจเรื่องสีฝักนะครับ แค่ให้โผล่เลยขนมันก็ถือว่าสุกแล้วนะครับ ลองแกะดูก็ได้นะครับ ให้เมล็ดด้านในเป็นสีน้ำตาล หรือว่าเป็นสีเข้มๆหน่อยนึงนะครับ ก็สามารถใช้ได้แล้วนะ ส่วนการทำความสะอาดนะครับ ก็คือล้างด้วย กระชอนหรือว่าตะแกรงทีๆแบบนี้นะครับ เพราะเมล็ดเขาค่อนข้างที่จะเล็กมากๆเลยนะครับ อาจจะเล็กไม่เท่ากับยิมโน แต่อาจใหญ่กว่านิดเดียวครับ ไม่เยอะนะ วิธีล้างก็ล้างให้สะอาดนะครับ แล้วก็ผึ่งลมผึ่งแดดน้ำไรผึ่งแบบ ที่ที่มันไม่ชื้นนะครับ ให้มันแห้งสักประมาณ 1 วันก็แห้งแล้วแหละ แล้วก็เราสามารถทิ้งไว้ได้ประมาณ เอาเป็นว่าขั้นต่ำนะ อย่าให้เกิน 2 เดือนแล้วกัน ขั้นต่ำแล้วกันเนาะ แต่ว่าด้วยความเหมาะสมนะครับ จากประสบการณ์ที่เคยทำมานะครับ ก็ล้างแล้วก็ทิ้งไว้ประมาณ 7-12 วัน แล้วก็เพาะมันก็ขึ้นปกตินะครับ เนาะ อันนี้ก็ มีแต่เก็บฝักอย่างเดียวแหละ รอบนี้ไม่ได้มีอะไรมาสอนมากมายนะครับ พอรวมๆแล้วมันก็เยอะเหมือนกันนะเนี่ย เวลาแกะออกมานะครับ ต้อง เขี่ยออกมาทีละ1เมล็ด1เมล็ดออกจากฝักอะครับ ซึ่งมันยากมาก แล้วมันก็ค่อนข้างที่จะละเอียดนะครับ เราจะไม่ปล่อยให้หลุดลอดทิ้งไปสัก1เมล็ดนะครับ เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะ เป็นดอกยากแล้วก็ไม่ค่อย แบบดอกมันโผล่ขึ้นมาไม่พร้อมกันนะครับ ในบางต้นนะครับ เพราะฉะนั้นมันก็หมดโอกาสในการผสม เพราะฉะนั้นปีไหนที่ได้ดอกพร้อมกันหรือ ได้ผสมนะครับ ก็จะเป็นปีที่โชคดีแล้วก็มีกำลังใจในการทำมากขึ้นนะครับ อันนี้ก็คือจะเป็นสวนเล็กๆนะครับ ที่ทำด้วยความสุขนะ ถ้าเกิดใครสนใจนะครับ ลองซื้อไปเพาะดูนะครับ ลองไปหาจากที่อื่นก็ได้ไม่จำเป็นต้องซื้อที่นี่นะครับ แล้วก็ลองมาแชร์ประสบการณ์กันนะครับ เลี้ยงกันหลายๆคนนะครับ เป็นเพื่อนกันได้พูดคุยกันมันจะมีความสุขมากๆเลยนะครับ มีคนถามนะครับว่าเวลาเราเพาะออกมาแล้วเนี่ย ไม้เมล็ดที่เราออกมาเนี่ย ขนมันจะยาวเหมือนต้นพ่อต้นแม่ไหม อันนี้ก็คือจะบอกได้เลยนะครับว่าไม่เหมือนกันนะครับ บางต้นนะครับ พ่อแม่ขนยาวนะครับ ลูกอาจจะออกมาขนสั้นก็ได้นะครับ ส่วนบางต้นนะครับ พ่อแม่ขนสั้น แต่ลูกอาจจะออกมาขนยาวก็ได้นะครับ อันนี้ต้องลุ้นเอานะ มันเป็นเสน่ห์นะครับของการเพาะไม้เมล็ดนะครับ เราจะต้องเจอกับความตื่นเต้นเองกับตัวนะครับ ถึงจะรู้ว่ามัน มีความสุขมากๆนะครับ บางต้นนะครับ ตอนเล็กๆขนสั้น แต่โตขึ้นขนยาว บางต้นตอนเล็กๆขนยาว แต่พอโตขึ้นขนสั้นนะครับ เราจะไปซีเรียสนะครับว่ามันคือพันธุ์แท้หรือมันไม่แท้ ขอให้เราเห็นมันและเรามีความสุข เราก็สามารถปลูกมันและเลี้ยงมัน และความสวยงามของมันจะแตกต่างกัน เพราะฉะนั้น เลี้ยงยังไงก็ได้ให้มีความสุขครับ